สตังรู สตังรูนิกเกิลกับทองแดง สตังรูทองแดงค่ะ รับซื้อเหรียญละ7 บาท ก็ขออภัยค่ะเหรียญละ8 บาทค่ะ ให้8 บาทนะคะ โอ้ยเจาะรู มันก็เสียนะสิ มันก็ชำรุดนะสิ แต่ก็ไม่เป็นไรแค่2 เหรียญ8 บาท2 เหรียญ16 บาท ขายไม่ได้ค่ะ สตังรูนะคะ อันนี้คือเป็นสตังรูทองแดงค่ะ สตังรูจะมีทองแดงและนิกเกิล อันนี้จะเป็นทองแดงนะคะ ชนิดราคา1 สตังค์1 สตังค์ ส่วนตังรูทองแดงเขาจะมี1 สตางค์และครึ่งสตางค์นะคะ มีมาไหมครึ่งสตางค์ไม่มี มีแต่ลายกระหนกแข้งสิงกับ อุณาโลม สตังรูป้าน่าจะรับซื้อนะคะ นิกเกิล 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 เหรียญละ8 บาท ทองแดงเหรียญละ8 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงิน เหรียญเงินเหรียญละ50 บาท เนี่ยค่ะ เหรียญเงินเหรียญนี้แบบนี้นะคะ อันนี้ของป้าดามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่ของที่ลูกค้าส่งมา ของลูกค้าส่งมาเขาจะเป็นอันนี้ค่ะ โอเค เอามาดูกันต่อ ว่าโดยสตังรูเนาะ อันนี้ค่ะ นิกเกิลนะคะ นิกเกิลรับซื้อเหรียญละ8 บาท เอ้ย อันนั้นจะเป็นทองแดง อันนี้นิกเกิลนะคะ เหรียญละ8 บาท นิกเกิลก็จะมี5 ตังค์กับ10 สตางค์ ส่วนเหรียญทองแดงอันนี้เงินนะคะ นี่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 เงิน อันนี้ตังรูเงิน อ่ะแยกไว้ก่อน อันนี้ได้50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นนิกเกิล นี่ก็เงินค่ะ เงิน2 เหรียญละ นิกเกิลจะเป็น ลายเนี่ยค่ะ อุณาโลมนะคะ ส่วนเหรียญเงินเขาจะเป็นกระหนกแข้งสิง สามเหรียญ ลายเขาจะผิดกันค่ะ โอเค นะคะ มีเงินอยู่3 เหรียญเนี่ยค่ะ3 เหรียญนี่ก็150 บาทแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ เหรียญละ50 บาทใช่ไหมคะ เหรียญ50 บาท3 เหรียญนี่150ป้าแยกให้ค่ะป้าน่าจะไม่คละรวมป้าน่าจะไม่มั่ว ไม่มั่วว่าเออเขาใส่มาด้วยกันเขาต้องไม่รู้แน่เลยเขาต้อง เขาต้องไม่รู้ว่าเป็นเหรียญแพงแน่เลยอะไรเงี้ยป้านาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคะป้านาจะพยายามแยกพยายามหาเหรียญอย่างเหรียญสตังรูอย่างเงี้ยค่ะเขาจะปนมาป้านาก็ดูว่าดูซิว่าเงินมีปนมาไหมถ้ามีเงินปนมาป้านาก็จะแยกให้แบบนี้ค่ะป้านาจะไม่เอาเปรียบใครนะคะป้านาจะไม่สบายใจเลยแหละถ้าเป็นอะไรหลงมาแล้วมาเอาเปรียบเขาอะไรเงี้ยเขาจะไม่เสียเปรียบเรานี่ป้านาไม่ชอบค่ะป้านาจะต้อง แบบประมาณนี้ค่ะ จะต้องให้นะคะให้เป็นความสุข ทุกคนก็รู้นะคะว่าถ้าคนติดตามป้านา มานานจะรู้ว่าป้านาทำอยู่ตรงเนี้ยเพราะป้านาทำแล้วมีความสุข ป้านาทำเพราะมีความสุขทำทุกวันเนี้ยค่ะมีความสุขที่ได้ทำ เรื่องกำไรเรื่องอะไรเนี่ยนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็เป็นผลพลอยได้นะคะซื้อมาขายไปมีกำไรเป็นค่าใช้จ่าย แค่นั้นแหละค่ะเพราะป้านาไม่ ได้ทำอะไรแล้วอะ ตอนเนี้ยเนาะคนอายุรุ่นนี้แล้วก็นับถอยหลังได้แล้วก็ไม่ต้องไปไม่ได้สร้างอะไรแล้วอะนะคะไม่ก่อร่างสร้างอะไรตัวแล้วเรื่องการสร้างตัวอะไรไม่มีแล้วแค่ ตื่นขึ้นมาเช้ามีลมหายใจก็ถือว่ากำไรแล้วอะค่ะ มาดูกันต่อว่าเหรียญอะไรบ้างขออภัยนะโมเยอะไปหน่อยเดี๋ยวท่านจะเบื่อ อ่ะมาดูเหรียญเอาเนื้อดีกว่าน้ำหลายคนคงจะไม่ชอบ ฝนตกน้ำท่วมเยอะแล้ว อันนี้เหรียญ1 บาท1 บาทค่ะ1 บาทถ้าเป็นที่ระลึกนะคะคละมาแบบนี้1 บาทที่ระลึกคละป้านารับซื้อ4 บาท1 บาทที่ระลึกรวมวาระมาคละมานะคะคละวาระมารับซื้อ4 บาทแต่ก็นะพูดถึงเนี่ยแยกให้นะคะเหรียญนี้20 บาท20 บาทโอ้ WHO นี่เอาไงดีอ่ะให้ก็แล้วกันบอกให้ก็ให้อ่ะ20 บาท อันนี้นี่เหรียญ2505เหรียญละ4 บาท เสด็จนิวัตร20 บาท2505 4 บาท2505 4 บาท อยากจะหักจังเลย อันนี้รับ10 บาท10 บาท20 บาท4 บาท4 บาท20 บาท4 บาท4 บาทค่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ2505นะคะตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4 บาท อันนี้ก็ตราแผ่นดินเหมือนกันแต่เป็นตราแผ่นดินเสด็จนิวัตร2504รับซื้อเหรียญละ20 บาทเนี่ยค่ะเสด็จนิวัตรนะคะที่มี2พระองค์ ให้20 บาท ส่วนอย่างนี้คละวาระมา ก็เป็นเหรียญละ4 บาท จะมีเนี่ยค่ะ เราจะเรียกกันว่าแรกนาขวัญเนาะเหรียญแรกนาขวัญเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่ ปี07กับปี66 2 ปี อันนี้แหลมทอง แหลมทองครั้งสุดท้ายที่ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพต่อจากแหลมทองก็เป็นอะไรนะ ซีเกมมั้ง น่าจะใช่ค่ะ แหลมทองนี่เป็นต้นกำเนิดของกีฬาไทย แล้วพอเอาเข้าสู่สากลก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอเชียนเกม อันนี้มีอะไรอีกหนอ ยังไม่จบนะเนี่ย อ๋อ บาทหงบาทวัด บาทหงบาทวัดรับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์นะคะ ที่ป้านาถบอกว่ายังไม่อยากให้ขายเพราะ ราคาเขาถูกเกินเสียดาย ถูกเกินจริงๆ ไม่ถูกธรรมดาถูกเกิน เหรียญ25 สตางค์2,500รับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์2,500รับซื้อเหรียญละ1 บาท เป๊ะตามที่ป้านาถพูดในคลิปป้านาถบอกในคลิปป้านาถบอกตลอด เดี๋ยวนี้ป้านาถจะพยายาม ทำราคาให้ได้มากที่สุดทำคลิปนะคะ จะพยายามบอกราคาให้ได้มากที่สุด จะพยายามแบบ เน้นทำคลิปบอกราคาเอางี้ดีกว่าเนาะเพื่อความชัดเจน จะพยายามเน้นทำคลิปบอกราคารับซื้อเพื่อที่จะสะดวกในการซื้อการขายของพวกเรา เพราะร้านเนี่ยป้านาถเปิดคลิปมาไอ้เปิด กล่องมาแบบเนี้ยนะคะ ที่ลูกค้าส่งมาป้านาถก็จะบอกราคาเลยนะคะ จะบอกราคาหรือจะดูเหรียญด้วยได้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะ two in one ดูเหรียญด้วยเช็คเหรียญด้วย และรู้ราคาด้วยไปพร้อม ๆ กันเนี่ยค่ะนะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทั้งสองฝ่ายแหละทั้งป้านาถด้วย แล้วก็คนที่จะเอามาขายด้วย โอเค ขอบคุณที่รับชม